สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องแอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับมาพบกับแอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับคลิปนี้ครับพี่น้องอยู่ที่ สนามกีฬากลางนะครับสนามกีฬาหรือว่าโรงเรียนสนามกีฬาโรงเรียน บ้านแพงหนองเหนือครับอยู่ข้างบึงบ้านแพงนะครับ ถนนเส้นโกสุมทาพระนะครับพี่น้องครับนี่ สนามนี่ครับบึงบ้านแพงอยู่ข้างๆนะครับตอนนี้อยู่ที่หลังเวทีครับพี่น้องครับทีมงานเพชรลำเพลินเข้ามาตั้งเวทีแล้วนะครับตอนนี้ ตั้งเวทีแล้วครับ ทดลองไฟแล้วก็สิซ้อมใหญ่กันนะครับซ้อมใหญ่สอดแจ้งนะครับมื้อนี้นะครับมื้ออื่น นั่นเป็นเฮาก็ อื่นเฮาก็เป็นมื้องานเฮาแล้วฉากก็มาแล้วครับพี่น้องฉากมาแล้วผู้ใดถามหาฉากเด้อ ฉากเพชรลำเพลินปีที่4มาถึงแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย มาหมดเลยบ่ไอ้ หรือว่ามาบางส่วนก่อนครับ
มา เบิดครับสั่งปลาเหลือใหม่มาครับ
ก็ ไปสั่งครับ
อันนี้ผม บ่น่าจะเบิดไหมครับผมแค่มาส่งกันซื้อ
อ๋อ อันนี้เรียนมาบางส่วนก่อนแม่นบ่ครับนี่ แต่ว่ารถเฮาบ่ทันมีรถไปแก่มาแม่นบ่ครับ อ๋อ อันนี้อันเฮ็ดอยู่ไสครับนี่
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
อ๋ออยู่กาฬสินธุ์แก่มาแต่บ้านบ่ตัว
ครับ
นะครับอันนี้มาเป็นบางส่วนแต่ก็สิทยอยมาครับข้างในกับท่านครับพี่น้องครับนี่ฉากมาแล้ว นะครับ ฉากหมอลำเพชรลำเพลินชุดที่4มาถึงแล้ว นะครับ รถแก่ฉาก นะครับเพิ่นบ่มีรถหกล้อแก่มาว่าซั่นว่าเพิ่นเลย ใส่รถ กระบะมานะครับ แล้วก็สิ มีรถใหญ่มาอยู่ดอกครับก็ผมก็สิให้ทีมงานรถเฮาไปแก้วอ้าวเสียออก
เอา ครับผม
อ้าว ออกตัวนี้แม่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไลฟ์สดบ่
บอยคลิปครับ
เดี๋ยวโอ้ยถ่ายคลิปดีแท้วะ
ครับส่วนมากบ่ค่อยไลฟ์สด
เออ
นะครับบอกบ่เก่ง
เอาบ่เก่ง
ครับ เฮ็ดคลิปเอา
เฮ็ดคลิปเอากับ
ครับหัว
ฮะ
รถโคกมา
รถโคกกูเส
นี่
รถสาก
กี่
เดี๋ยวโอ้ยเนาะ
เอาโอ้ย
แต่ไม่ก็เรียนเนาะหากินสิ้น รถแก่สากจะว่ามาท่านหมด
โอ้แม่
พระเจ้าสิทยอยมาเรื่อยๆ
ครับพี่น้อง
นะครับอันนี้คือบางส่วนเท่านั้น
ส่วน
นะครับนี่เวทีห้องก็กำลังนั่นนะครับ นี่ครับเวทีก็ตั้งแล้วสากก็มาแล้ว นะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับสนามกีฬาก็ต้องห่วงครับกว้างขวางดี มานี่นะครับ แต่พท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋วเขาคุ้มปิดได้เลยนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับ เอาเลย
มาซอยจูหัวแต่แล้ว
เอ้ยกินเหลือยังเอิ้นเนาะ เอาไปครับ
เหลือกิน
เดี๋ยวกินยังค่อยเอิ้น
เออ
หากินชิ้น
เอาก็กินสิ้นแล้วหันบ่
<laughs> บ่ได้กิน
ได้กินปลาไหลดอก
อัน
เออแม่นความเจ้านั่นล่ะ
โอ้ท่านได้ว่าหยังอยู่
เอา
มันจังเขาไปติ
อะ
เขาขึ้นว่านัดกันอยู่ทางผลทางแค่เฮา
จักเลยเด้อบัด
ในซุ่มเขียวว่าซั่นเด้
จังว่า
ไปเก่ากันอยู่พุ่นซะก่อนปะนะ
เขามาพี่โรดอยู่พี่ก็ได้ดอกพี่ อยู่พี่ก็เดินกว้างคือกันนั่นล่ะ เก่ากันก็เก่าอยู่นี่ล่ะเขาเจ้าบ่ทันได้เปิดง่ายได้เครื่องเสียงนี่
เด้
เออนัดกันมาพี่โลด
เออ
มันจังสิบ่ได้กลับไปกลับมาแต่เราเพิ่นก็สิซ้อมรำซ้อมหยัง
อะไรเปลี่ยนทั้งช่องหลักนี่ทั้งช่อง
ฮะ
YouTube
ช่องหลักร้อย
ช่องหลักเลย
เออ ขอบคุณพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ครับเบิ่งสดๆนำกันพี่น้องครับตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งแบบจุใจไปเลยครับบัดนี้
นั่นรถแก้สากมาแล้ว
แม่นรถเกียร์สางมาแล้วรถเกียร์โคกมารับหลัง
ถูกต้อง
ตำบักพริกกินกันเลย
โอ้
ตื่นเต้นแห้งเปิดวงบ่เคยตื่นเต้นปานนี้พันว่าครับขอบคุณครับผมนะครับ น้องมินนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ TRS Official ครับสวัสดีครับสวัสดีครับหัวใจสีแดงครับปั๊บ เป็นตาฟ้อนใส่แถบพนามามาได้ครับเด้อคันผู้ใดมาบ่ได้กะเขาเบิ่งกลุ่มปิดแต่ว่าอยากให้มาหาห้านไปแล้วมันจังสิสัมผัสกันโดยตรง
แม่น
นะครับพี่น้อง
มาบ่ได้ก็ซื้อบัตรเขาคุ้มปิดตอนนี้เลย
แม่น
นะครับบัตรหน้างาน 120 แม่นบัตรคุ้มปิด149
แต่ว่าอยากให้มาพี่ละมันจังสิม่วนนำกัน
บาทสนับสนุนได้เลยพี่น้องตอนนี้
ครับสวัสดีครับอาจารย์หลอยสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
นะครับ ได้เบิ่งทั้งหมอลำได้ทั้งบุญพร้อม
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับกดคู่มือให้หน่อยนะครับ
นะครับ สนามหมองเรียนก็หลาย
สวัสดีคุณพี่คีรีรัตน์นะครับซอยจูคือเก่าหันละแม่นครับซอยจูอยู่นี่ละซอยจูมาท่านป้ากินข้าวไปครับ
เอาเลยเลยเรียบร้อยแล้วครับ
ซอยจูซอยจูโอ้
มอง สนามก็กว้างใหญ่เรียนโอ้ยสนามโรงเรียนพี่น้องบ่ต้องห่วง
สามเจ้าแล้วมากินเนี่ยทีมเวทีทีมเครื่องเสียง ยังเหลืออีกเนี่ย ผมซื้อมา3 โลพุ่น ซอยจูยังเหลืออยู่ป๋าครับเนี่ยทีมป๋าทีมไลฟ์สดนะครับเพิ่นยางมาเล่นน้ำพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้อวยกล้องไปใส่เด้ออวยกล้องเบิ่งแต่หน้าเวทีอย่างเดียวได้ตอนนี้ แต่ว่าฉากตอนนี้กล้องเต็มอยู่คุ้มใส่ฉากเต็มที่อยู่เด้อ
ผู้ใดถามหาตาสากเนาะ
บ่ตามหาโคกเลยแต่เนาะ
มาถามหาโคกเลย ตอนนี้เพิ่งก็กำลังลงนะครับ
กล้องกำลังไปหลุมมันอยู่ฉากอยู่ตอนนี้จักช่องหัว1 2 3 4 5นะไปบ่ก็อยู่หั่น
ข้อยก็ถ่ายแล้วข้อยยังย่างมาพี่ เขาเจ้ากำลังสิลง เขาเจ้ากำลังลงสาก
โคกมาตั้งตาแล้วรอแต่ฉากว่าซั่นขึ้นครับแม่นครับฉากมาแล้วรถฉากมาแล้วรถฉากมาแล้ว
โอ้โทษ
คนกำลังขนลงพี่น้องแล้วจะได้ขึ้นคนเดียวกับพื้นที่กับเบิ่งได้ช่องยันเลย
มาเบิ่งช่องเอ็ดดี้พี่ <laughs> ถ่ายคลิป มาแล้วมาแล้วนะครับ โอ้งามครับพี่น้องสากเป็นลำเพิ่นปีนี้ นะครับ
จับตาเดียวกันนี่แบบเดียวกัน
นะครับ ทางเวทีเฮาก็ได้นะครับระบบแสงสี นะครับเสียงก็เรียบร้อยนะครับเป็นวอเทคเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพี่นี่ วอเทคนะครับเครื่องเสียงวอเทค นะครับกลางก็ ผสมกันกับ เมสเซนเจอร์บ่แม่นเมสเซนเจอร์กับอัน อิหยังก็ฮือ อเมเจอร์ว่าสิวางที่สันทอก นะครับ นะครับเครื่องเสียงวอเทคกับอเมเจอร์ นะครับอเมเจอร์นะครับกับอเมเจอร์นะครับพี่น้องอเมเจอร์เครื่องกลางนะครับเครื่องเสียงตรงกลางนะครับ นะครับ นะครับพี่น้อง
แอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ซ้ายครับผม พี่เขากินยังไปพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
มาหอดจะโดนๆบ่
ของหอดมาหันนี่แหละ <laughs> ให้ไปซื้อของขอนแก่น
โอ้ เออ โอ้งามเนาะพี่เนาะ
แม่น
ฉากไหม
คันใส่สาบแล้วใส่สากแล้วหังสิงามกว่านี้
แมนใส่ครบ
อันนี้เขาเจ้าของกำลังเดินทางมา
เรียงยาง แมนครับ
บางส่วนก็สิมาเรื่อยๆแหละครับพี่น้องจังได๋ก็ท่านพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดเลยคันผู้ใดมาได้ก็เชิญกันที่นะ โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือนะครับอยู่ข้างบึงบ้านแพง นะครับพี่น้องครับหันหน้าออกใส่หนทางนะครับพี่น้อง มาตั้งแต่ถนนเส้นท่าพระโกสุมนี่เห็นแท้นะครับเลี้ยวมาทางซ้ายมือนะครับไฟส่องฟ้าอยู่นี่ครับพี่น้องมาเดา ฟ้าปิ่นและฟ้าขาดน้ำกันรถนี่นะ หานหมอลำเพชรลำเพลินนี่นะครับเปิดฤดูกาลที่4ของที่บ้านเพชรลำเพลินฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้น้ำแม่กันแล้วกัน นะครับพี่น้อง นะครับ เอานี่แหละครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าถ้าชมดีพี่จะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผ่านในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ